สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกทุกคน และก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน เหมือนเดิมครับวันนี้มาพบกับผมครูออฟนายวุฒิศักดิ์คงแถลงกับรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ต่อจากคลิปเดิมนะครับ คลิปที่แล้วเราเรียนเนื้อหาไป คลิปนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทกัน ซึ่งครูได้สั่งไปแล้วแหละ แต่มันจะมีบางกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องฟังคลิปเสียง ฟังคำบรรยายแล้วทำตามนะครับ ให้นักเรียนทำไปพร้อมๆครูวันนี้เลยเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ เราจะไล่ไปตั้งแต่หน้า 36 กันก่อนเลย ข้อแรกจะอยู่ที่หน้า 36 นะครับเฉลยคำตอบนะครับเราเช็คไปตามๆครูนะครับ ในส่วนที่นักเรียนทำเสร็จแล้วก็เช็คไปพร้อมๆกับครูนะครับ ส่วนที่ยังไม่ทำก็ให้ทำไปพร้อมๆกับครูเช่นกันแบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 My body
A. Listen and tick.
เขาให้นักเรียนฟังและเขียนเครื่องหมายถูกลงในตารางตามประโยคที่ได้ยินนะครับ ซึ่งตารางจะเป็นตารางของชื่อจะมีชื่อโรสจิมแล้วก็แบล็กกี้นะครับมาฟังกันเลยว่าเขาจะพูดว่าอย่างไรเนี่ยตัวอย่างโรสถูกติ๊กถูกที่ legs สองขาไปแล้วนะครับ
Number 1. Blackie has 4 legs.
Blackie had four legs had four legs four legs คือสี่ขาติ๊กถูกช่องนี้นะครับ Blackie
Number 2. Rose has short hair.
ใครครับ Rose has short hair นักเรียนฟังให้ดีนะครับ Rose has short hair
Number 3. Jim has small eyes.
Jim has small eye small eyes small eyes นะครับ ต่อไปข้อ 4
Number 4. Rose has 2 legs.
Rose had two legs เขาติ๊กให้แล้ว เห็นไหมครับในนี้ครับติ๊กให้แล้ว two leg ของ Rose ติ๊กให้แล้วนะครับ ต่อไปข้อ 5
Number 5. Blackie has small eyes.
Lucky has small eyes นะครับ
Number 6.
ซึ่ง
Jim has 2 legs.
Jim has two legs Jim has two legs นะครับRose ถูกติ๊กที่ two legs กับ short hair Jim ถูกติ๊กที่ two legs แล้วก็ small eyes Blackie ถูกติ๊กที่ four legs แล้วก็ small eyes นะครับตามนี้ต่อไป ต่อไป ให้นักเรียนวาดฟังแล้วก็วาดภาพตามประโยคที่ได้ยิน วาดโครงหน้าแบบนี้ไว้ วาดโครงหน้าแบบนี้ไว้ในช่องแต่ละช่องของตัวเองนะครับ มันจะมีช่องโทนี่กับช่องเจนนี่นะครับ วาดแบบนี้ ซึ่งองค์ประกอบใบหน้า จะมีคำบอกลักษณะ เล็กใหญ่ เช่น small big ฟังให้ดีๆนะครับ ฟังให้ทัน เดี๋ยวครูจะพูดซ้ำให้นักเรียนทวนให้นักเรียนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลย
Number 1. Tony has two small ears and big eyes.
Tony had two small ears and big eyes.
Number 2. Jenny has short hair and a small nose.
Short hair and small nose.
Number 3. Tony has a big mouth and long hair.
Big mouth and long hair.
Number 4. Jenny has two big eyes and a small mouth.
Two big eyes and small mouth. โอเค เร็ว มันเร็วนะครับ มี 4 ประโยคนะครับ เขาบอกว่า number one คือประโยคที่ 1 number two คือประโยคที่ 2 number three คือประโยคที่ 3 number four คือประโยคที่ 4 ซึ่งประโยคที่ 1 จะพูดถึงโทนี่ คือภาพแรกของนักเรียน ประโยคที่ 2 จะพูดถึงเจนนี่ คือภาพที่ 2 ของนักเรียน ประโยคที่ 3 ย้อนกลับมาที่จะพูดถึงภาพของโทนี่ คือภาพคนที่ 1 และประโยคสุดท้ายก็จะพูดถึงเจนนี่นะครับ ฟังอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ
Number 1. Tony has two small ears and big eyes. Number 2. Jenny has short hair and a small nose. Number 3. Tony has a big mouth and long hair. Number 4. Jenny has two big eyes and a small mouth.
โอเค จบ มี 4 ประโยค โดยคุณจะสรุปให้ฟังนะครับ ภาพแรกโทนี่เนี่ย ในประโยคเขาบอกว่าโทนี่จะมี two small eyes small eyes เดี๋ยวครูบอกลักษณะเลยแล้วกันว่าอวัยวะนี้มีลักษณะอย่างไร small eye โทนี่1 small eye แล้วนะ Oh, I'm sorry, small ears, small ears เอาใหม่นะครับ โทนี่1 small ears 2 big eyes, big eyes 3 big mouth, big mouth 4 long hair long hair ต่อไป เจนนี่ 1 short hair short hair 2 small nose small nose 3 big eyes big eyes และสุดท้าย small mouth small mouth โอเค มี 4 ประโยค มี 4 อวัยวะทั้งสองคนนะครับที่เขาเน้นมาที่เหลือวาดอย่างไรก็ได้ แต่ 4 อวัยวะนี้ของแต่ละคนต้องมีขนาดเหมือนกับที่โจทย์กำหนด ส่วนอย่างอื่นวาดอย่างไงก็ได้ โอเคนะครับ ต่อไป
B. Listen and draw. Number 1.
ต่อไปหน้า 37 นะครับ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ใหม่จากตัวอักษรที่เขากำหนดลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คือเอาคำมาเรียง เอาตัวอักษรมาเรียงเป็นคำที่หมายถึงอวัยวะนะให้ถูกนะครับเพราะเขามีตัวอย่างให้แล้วข้อที่1นะครับ เขามีรูปให้เห็นไหมใบจากรูปเมาส์นักเรียนก็ไปหาคำว่าเมาส์เขียนยังไงมาเติมเมาส์ปากเติมแบบนี้ ข้อที่2ล่ะ ข้อที่2คือรูปอะไร เหมือนจะชูมือ hand ขึ้นมาแต่มันเป็นเหมือนมันเป็นใช่ hand ไหมดูที่อักษรด้วยนะครับบางคนเติม hand มาส่งครูนะ hand มือนะบางคนเอา hand มาเติมนะแต่ว่าในอักษรมันไม่ได้พูดถึง hand นะครับมันพูดถึง fingers fingers นิ้วมือนะครับก็พูดถึงนิ้วมือนะครับต่อไปข้อที่3คืออะไร eye ตานะครับต่อไปภาพที่4คืออะไร nose nose นั่นคือภาพจมูกนะครับ nose นะครับและสุดท้ายคือภาพอะไรเอ่ย hair วิกผมนะครับเหมือนว่าวิกผมเนาะคือคำว่า hair นะครับต่อไปข้อ D ข้อ D เขาให้นักเรียนหาคำศัพท์แล้วเขียนวงกลมล้อมรอบตัวสะกดให้เรียงต่อกันเป็นชื่อส่วนต่างๆของร่างกายนะครับเขามีตัวอย่างให้ที่ขบวนรถไฟที่1นั่นเองข้อที่1เป็นตัวอย่างให้แล้วเราเจอคำว่า hand จากขบวนรถไฟที่1 hand ที่แปลว่ามือแต่เมื่อกี้เป็นแบบนี้คือ fingers นิ้วมือนะครับhand มือรวมๆคือมือแต่ถ้าเป็นนิ้ว finger นะครับผมต่อไปรถไฟขบวนที่2เราเจอคำไหนเอ่ยในรถไฟขบวนที่2นักเรียนเจอคำไหนครับเจอคำว่า Nose หรือ เอ้า ไม่ใช่ nose เจอคำว่า arm arm ที่แปลว่า แขน arm แขนนะครับ โอเค ต่อไปขบวนที่ 3 ขบวนที่ 3 ดูสิครับ เจออะไร เจอคำว่า foot อันนี้ครูโชว์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าครูนั่งสอนอยู่ ครูจะโชว์ foot ไม่ได้ ครูยกขึ้นมา มันจะไม่ดีไม่งามนะครับ foot เท้านะครับ โอเค ต่อไปหน้า 38 38 38 ข้ามไป 39 ก็ขอข้ามไปเลยแล้วกัน 38 เขาให้นักเรียนวาดภาพตามประโยคที่เขากำหนดไว้นะครับ เหมือนกับข้อ B นะครับ ที่ให้วาดภาพตามที่ครูพูดบรรยายไปนะ โทนี่กับเจนนี่นะเหมือนกันนะครับ ให้วาดเหมือนโทนี่กับเจนนี่ แต่อันนี้จะเป็นบิลกับมิกกี้นะครับ บิลกับมิกกี้มี2ตัวละครนะครับ หน้า 38 วาด 2 ตัวละครนะครับ อวัยวะขนาดตามที่โจทย์กำหนด ต่อไปหน้า 39 หน้า 39 เนี่ยเขาให้นักเรียนจินตนาการรูปร่างหน้าตาของตัวเองเมื่ออายุ 80 ปี จากนั้นวาดภาพแล้วก็เขียนบรรยายอวัยวะส่วนต่างๆนะครับ ถ้าแก่ตัวไปจะเป็นอย่างไร บรรยายด้วยนะ เช่น 1 long white hair เขามีตัวอย่างให้ 1 long white hair long ยาว white สีขาว hair ผม ผมยาวแล้วก็มีสีขาว 1 ไปแล้ววาดมาระบายสีเป็นผมสีขาวนะครับ เพิ่มมาอีกสัก 2 ประโยคก็ได้ให้ครูนะครับ เช่น ประโยคที่2เนี่ยอาจจะเขียนว่า small eyes ตาก็จะเล็กลง เพราะว่าหนังตาหย่อน คนแก่หนังตาหย่อนมาปิดตา ตาจะเล็กลง นักเรียนก็เขียน small eyes นะครับ ปากล่ะ ปากเล็กลง บางคนปากเหี่ยวลงนะครับ เหี่ยว ผิวหนังจะเริ่มเหี่ยวหย่อนยาน small mouth ก็ได้เขียน2อย่างก็ได้ small eye small mouth ก็ได้นะครับผมมาเขียนให้ครูอีก2ประโยค แล้วก็วาดภาพมาระบายสีให้สวยงามนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งข้อ G ในหน้า 39 เขาให้นักเรียนวาดภาพสัตว์ที่มีขามากกว่า 4 ขา1ใน 1 ตัว พร้อมทั้งเขียนชื่อสัตว์นั้นๆ เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขียนเป็นภาษาอังกฤษครูเชื่อว่านักเรียนสามารถหาได้ วาดมาเขียนให้ได้นะครับ พวกสัตว์หลายๆขานะครับ ไม่ใช่เขียนมาบอกครูว่าเป็นตาขาบอย่างเงี้ย แมงป่องเงี้ยภาษาไทยไม่เอา เขียนเป็นภาษาอังกฤษ เขียนเป็นภาษาอังกฤษ วาดเสร็จ ระบายสีเสร็จเติมภาษาอังกฤษมาให้ครูนะครับจะได้รู้ศัพท์ใหม่ๆด้วยตัวเอง ต่อไป หน้า 40 หน้า 40 ก็ให้นักเรียนดูภาพแล้วเขียนบรรยาย ในภาพแล้วเขียนบรรยายนะครับเห็นไหมครูยกหน้า 40 ดูภาพหน้านี้เด็กผู้หญิงภาพเด็กเห็นไหมครับแล้วให้นักเรียนเขียนบรรยาย ข้อที่ 1 he don't have เขาไม่มีอะไร เขาไม่มี big nose ในภาพไม่มีจมูกเลย แสดงว่าจมูกเล็กก็เลยไม่ว่า แสดงว่า big nose ข้อ 1 เติม big nose นะครับ he don't have big nose ต่อไปข้อ 2 he don't have เขาไม่มีอะไร long hair เขาไม่มีผมยาว เพราะว่าในภาพเป็นเด็กผู้หญิงผมสั้น ข้อที่ 2 เติม long hair ก็ได้ ส่วนข้อที่ 3 he <coughs> have อะไร เติมลงไป นักเรียนเห็นอะไร big อะไร small อะไรก็เติมลงไป ข้อ 3 ข้อ 4 เติมเองนะครับ โอเค ต่อไปข้อหน้า 41 หน้า 41 ฝึกเขียนเหมือนเดิมนะครับ เขียนศัพท์คำละ 2 ครั้งลงในช่องว่างที่เขากำหนดนะครับคำละ 2 ครั้งลงในช่องว่างที่เขากำหนดนะครับ ส่วนข้อ J ดูตามเว็บไซต์เอามาเขียน ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้นะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้นะครับอย่าลืมทำให้เสร็จนะครับ เติมให้ได้นะครับ he don't ข้อ 1 ข้อ 2 ครูเติมให้แล้วเนาะหน้า 40 ข้อ 3 ข้อ 4 he has ครูให้เป็น he has ก็ได้เขามีอะไร เติม he has แล้วก็ตามด้วยอวัยวะมาให้ครูนะครับต่อไปครูจะพาเฉลยหน้า 42 43 หน้า 42 43 เป็นเฉลยข้อสอบมีทั้งหมด 10 ข้อใช่ไหมครับ โอเคมี 10 ข้อนะครับ โอเคมา เริ่มที่ข้อที่ 1 กันเลย ประโยคคำสั่งข้อใดมีความหมายว่าแตะที่คอของคุณ แตะที่คอของคุณ คือแตะที่คือทัชนะครับ touch your neck คอ นักเรียนก็ดูว่าคำไหนหมายถึงคอ ไปเปิดเทียบ นักครูเชื่อว่านักเรียนทำถูกหมดแน่เลย แบบฝึกหัดนี้ไม่ยากนะครับ ข้อ 1 ตอบ ดีนะครับ touch your neck ข้อ 2 I walk with my dot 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 เราเดินด้วยอะไรของเราครับ I walk with my Feet นะครับ feet เปลี่ยนมาจาก foot นะครับI walk with my feet ฉันเดินด้วยเท้าของฉัน ต่อไปข้อ 3 I smell with my smell with my ตอบข้อ D nose เหมือนแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้ในคลิปที่แล้วที่ให้โยงเส้นนะครับ เหมือนกัน ถ้าอันนั้นถูกอันนี้นักเรียนก็จะถูกเช่นกัน ต่อไปข้อที่ 4 ประโยคข้อใดมีความหมายตรงกับภาพ ภาพรูปภาพคือภาพหนู หนูภาษาอังกฤษคือ rat นะครับ rat The rat has a เห็นไหมเขียนเหมือนกันหมดเลย The rat has a ทั้ง 4 choice แต่ต่างกันตรงที่ข้อ A เขาบอกว่า long neck คอยาว ข้อ B บอก long tail หางยาว ข้อ C บอก short tail หางสั้น ข้อ D บอก short arm แขนสั้น ข้อนี้ข้อไหนตรงกับภาพหนูนี้ที่สุดครับ หางยาวนะครับ long tail ต่อไปข้อ 5 ถ้านักเรียนต้องการให้เพื่อนโบกมือ นักเรียนจะพูดว่าอย่างไร โบกมือสะบัดนะครูสอนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ คือคำว่า wave แต่มือ ภาษาอังกฤษคือ hands hands เพื่อนเรามี2มือใช่ไหมครับ เติม s นะครับ hands ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ A wave your hands wave your hands เหมือนถ้าครูสั่ง wave your hands โบกมือของคุณ wave your hands wave your hands ต่อไปข้อ 6 ประโยคในข้อใดเรียงคำได้ถูกต้อง เรียงเสร็จแล้วแปลเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะครับ ข้อไหนเขาเรียงถูก ข้อ A เขาบอกว่า with my mouth I eat แปลกๆไหม ข้อ B บอก my mouth I eat with นี่ยิ่งหนักไปอีก C I eat my mouth with with แปลว่ากับ with แปลว่ากับก็ต้องคู่ ถัดไปก็ต้องเป็นคู่กับอวัยวะนะครับ ข้อ D บอก I eat with my mouth ข้อนี้สวยสุด I eat with my mouth ข้อนี้ตอบข้อ D นะครับ โอเค ต่อไปข้อ 7 ประโยคในข้อใดเรียงคำได้ถูกต้องเหมือนเดิมอีกแล้ว ข้อแรก A B C ขึ้นต้น A B C D ขึ้นต้นเหมือนกันหมดเลย and and แล้วก็คำต่อไป elephant elephant an elephant a long nose has อุ้ยทำไม has มาอยู่สุดท้าย ส่วนมากคำที่อยู่ท้ายประโยคมักจะเป็น อวัยวะ อวัยวะจะอยู่แทบจะอยู่สุดท้าย ประโยคจะอยู่สุดท้ายประโยคนะครับ ข้อไหนเอ่ยมีอวัยวะอยู่สุดท้ายประโยคนี่มี C กับ D คือ nose ข้อไหนถูกเอ่ยข้อที่ถูกคือข้อ C an elephant has a long nose ส่วนลักษณะไม่ว่าจะเป็นสั้นยาวหรือว่าใหญ่หรือว่าเล็กเนี่ย จะอยู่นำหน้าอวัยวะครูบอกไปแล้ว ในคลิปที่แล้วครูบอกไปแล้วว่ามันจะต่างกันกับหลักภาษาไทยของเราภาษาอังกฤษกับภาษาไทยจะต่างกันในการวางคำ นะครับลองย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับคลิปเนื้อหานะครับถ้าไม่เข้าใจ ต่อไปข้อ 8 The giraffe has a long neck. It does not have มันไม่มีอะไร A a long neck B a short neck C a red neck D a big neck ประโยคต้นเขาบอกว่า the giraffe has a long neck The giraffe has a long neck มันมีคอยาว ฉะนั้น it don't have ฉะนั้นมันไม่มีคอสั้น นั่นก็คือข้อ B a short neck นะครับ ต่อไปข้อ 9 เขาบอกว่าประโยคในข้อใดมีความหมายตรงกันกับภาพ จากภาพเป็นผู้หญิงผม ยาวสลวย ข้อไหน ตรงกับภาพนะครับ A เขาบอก Jane had short hair ในภาพ short hair ไหม short hair ไหม ข้อ B Jane don't have long hair don't have long hair don't have long hair โอเค ต่อไปข้อ C Jane has hair long hair long สลับตำแหน่งผิดไหม ต่อไปข้อ D Jane has long hair ข้อที่ถูกคือ ข้อ D นะครับ ข้อสุดท้าย She had 10 dot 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 She had 10 dot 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 10 แปลว่าเลขอะไรครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 แปลว่า 10 She had she หล่อนเขาผู้หญิงผู้หญิงมีอะไร 10 มีอะไร 10 A legs legs ขาเป็น 10 ไหม B fingers fingers finger คือนิ้วมือ นิ้วมือ 10 อ่ะ ไม่ต้องแปลต่อแล้ว ข้อนี้ตอบข้อ B นะครับ โอเค เสร็จแล้วจบแล้ว ได้เยอะกันไหมเอ่ย ครูหวังว่านักเรียนจะทำจบเสร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่ครูไม่ได้นำมาพูดในบนสไลด์ นักเรียนก็ต้องทำให้เสร็จด้วยนะครับ ในหน้าออก 39 40 41 39 38 39 40 41 38 39 40 41 4 4หน้านี้ทำให้เสร็จนะครับ แล้วค่อยมาส่ง โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใน Unit 3 ในการเรียนรู้ถัดไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย